ดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูวัน อนุบาล 3/1 คิดถึงกันไหมคะ
วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับการนับจำนวนและตัวเลข เราไปนับจำนวนตัวเลขกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆได้ทบทวนจำนวนตั้งแต่1ถึง10กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆร่วมสนุกกัน
ข้อที่1ให้เด็กๆเลือกภาพที่แสดงจำนวนที่มากกว่า เด็กๆช่วยกันดูนะคะ ภาพที่1และภาพที่2ภาพไหนที่มีจำนวนส้มมากกว่ากัน เด็กๆคิดได้หรือยัง เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ภาพที่มีจำนวนมากก็คือข้อ2เด็กๆถูกไหมคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่2ให้เด็กๆเลือกภาพจำนวนที่มากกว่า เด็กๆดูนะคะ ภาพที่1มีส้มอยู่3ลูก แล้วก็ภาพที่2มีส้มทั้งหมด6ลูก เด็กๆคิดว่าภาพไหนมีจำนวนมากกว่ากันคะ ถ้าเด็กๆคิดได้แล้ว เด็กๆเขียนจำนวนลงไปเลยค่ะ ภาพที่2ก็คือ6ลูกนะคะ มีจำนวนที่มากกว่า เด็กๆไปดู ข้อที่3ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ข้อที่1มีภาพส้มทั้งหมด7ลูก แล้วก็ภาพที่2มีทั้งหมด4ลูก เด็กๆคิดว่าภาพที่1หรือภาพที่2ที่มีจำนวนมากกว่ากันคะ ใครได้คำตอบแล้ว คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ข้อที่1มีส้มทั้งหมด7ลูก เด็กๆมาดูใบงานกันนะคะ ใบงานของคุณครูวันนี้คุณครูให้เด็กๆลากเส้น ตามจำนวนตัวเลข เริ่มจากเลข1นะคะ เด็กๆดูนะคะ เลข1เลข2เลข3ไป เรื่อยๆจนถึงเลข25นะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เด็กๆจะได้รูปสัตว์เป็นรูปอะไรเหมือนของคุณครูหรือเปล่า เด็กๆต้องลองดูค่ะ แล้วก็งานที่สอง คุณครูมีภาพสัตว์น้ำให้ โดยที่คุณครูกำหนดสีตามจำนวนตัวเลข สมมุติว่าคุณครูมีเลข1คุณครูกำหนดที่สีฟ้า เด็กๆก็ระบายสีฟ้าในเลข1นะคะ เลข2สีน้ำเงิน เลข3สีเหลือง เลข4สีแดง เลข5สีเขียว เด็กๆก็ฝึกดูตัวเลขนะคะ แล้วก็ระบายสีให้ตรงตามที่คุณครูกำหนดด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้ภาพออกมาอย่างสวยงามตามที่คุณครูกำหนดสีให้ค่ะ วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเรื่องจำนวนและตัวเลขเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ